สวัสดีครับ เราอยู่ในช่อง Kin G แล้วอยู่ในเกม Fc Mobile นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะ Phil Foden ร่าง UCL นะครับ ผมเล่นเป็นเม็ดแดง เลเวล ยี่สิบสอง ไปดูแต้มสกิลที่ผมอัพครับ แต้มสกิลที่ผมอัพ ผมอัพความคล่องแคล่ว สาม point แล้วก็รวมดอยเตอร์ หนึ่ง point ถ้าใครอยากได้ปีกซ้ายจ่ายบอลดีๆ เปิดบอลแม่นๆ อัพเป็นการส่งบอลได้นะครับ ถ้าใครอยากได้ปีกสายลากเลื้อย อัพเป็นการเลี้ยงบอลได้นะครับ พลังงานสี่ดาวครึ่ง ท่าสกิลสี่ดาว ตำแหน่งที่เล่นได้ อาร์ ดับเบิลยู ซี เอ เอ็ม และ แอล ดับเบิลยู แล้วไปดูค่าพลังที่บูทให้ครับ ค่าพลังที่บูทให้การเร่งความเร็วบวก ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ความว่องไวบวก ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปฏิกิริยาบวก ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ การทำประตูบวก สิบ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสาม การคุมตำแหน่งบวก สิบ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสาม การโหม่งบวก สิบ เป็น เก้าสิบ ไปดูคุณสมบัติกันครับ คุณสมบัติเหนือชั้น Playmaker Work Rate อัตราการบุกสูง อัตราการตั้งรับสูง ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซน น้ำหนัก หกสิบเก้า กิโล เท้าที่ถนัด ขวา ห้า ซ้าย สี่ สัญชาติอังกฤษ ไปดูราคากันครับ ถ้าราคา Phil Foden ร่าง UCL เม็ดแดงก็อยู่ที่ เจ็ดสิบหก ล้านครับ ถ้าอยากได้เม็ดส้มก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านครับ แล้วไปดูไฮไลท์ที่ผมตัดไว้ครับ นี่คือความรู้สึกหลังเล่น Phil Foden ร่าง UCL ความเร็วผมให้ สิบ เต็ม สิบ ครับ ความเร็วก็ถือว่า เร็วมากๆเลยนะครับ ทั้งสปีดต้นและสปีดปลาย ก็ถือว่าเป็นตัวที่วิ่ง เร็วมากๆเลยครับ ยิงไกลผมให้ แปด ครับ ยิงไกลก็ยิงได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับ ลูก power shot ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลย ยิงปั่นโค้งผมให้ สิบ เต็ม สิบ ครับ ยิงปั่นโค้งได้ดีมากๆเลยครับ ถือว่าเป็นตัวที่ยิงปั่นโค้งได้ดีมากๆเลย วอลเล่หรือลูกยิงจังหวะเดียว ผมให้ สิบ เต็ม สิบ ครับ ยิงลูกวอลเล่หรือลูกยิงจังหวะเดียวได้ดีมากๆเลยครับ ถือว่าเป็นตัวที่ยิงจังหวะเดียวได้ดีมากๆเลย หาช่อง ผมให้ สิบ เต็ม สิบ ครับ หาช่อง ได้ดีมากๆเลยครับ ยืนตำแหน่งดี หาช่องดีมากๆเลยครับ เป็นตัวที่หาช่องดีมากๆเลย การส่งบอล ผมให้ เก้า ครับ การส่งบอลก็ถือว่าส่งได้ดีเลยนะครับ ทั้งส่งบอลใกล้และไกลนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ส่งบอลได้ดีเลยครับ นี่คือความรู้สึกหลังเล่น Phil Foden ร่าง UCL นะครับ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผม ในการเล่น Phil Foden ร่าง UCL นะครับ โหมด Head to Head หรือโหมด Manager ตัวนี้จะโหมด เอ่อ เอ่อ ตัวนี้จะ เล่นได้ดีที่ Head to Head มากกว่า Manager นะครับ เป็นตัวที่เด่น ที่ Head to Head มากกว่า Manager นะครับ โหมด Manager ก็พอเล่นได้ครับ แต่จะเด่นทางที่ Head to Head มากกว่านะครับ ราคา ก็ถือว่าไม่ได้แรงนะ อยู่ที่เรทกลางๆเลย เม็ดแดงก็อยู่ที่ เจ็ดสิบ บวกๆ เม็ดส้มก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ บวกๆนะ ก็อยู่ในเรทกลางๆนะ ไม่แพงมากแล้วก็ไม่ถูกมาก อยู่ในเรทกลางๆเลย ก็เป็นปีกขวาที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ ถ้าจะถามจุดเด่นก็คือ เอ่อ ความเร็วยิงปั่นโค้งแล้วก็ การหาช่องนะ ตัวนี้จะ หาช่องได้ดีมากๆเลยนะ ตัวนี้ ตัวนี้หาช่องเก่งมากๆเลย แล้วก็ยิงปั่นโค้งได้ดีมากๆ ความเร็วก็ดีมากๆเลย เป็นตัวที่ เร็วมากๆ สปีดต้นสปีดปลายก็ถือว่าจี๊ดจ๊าดเลยตัวนี้ ถ้าถามจุดเสียก็ ผมเห็นอย่างเดียวนะ ก็คือการสภาพร่างกายนะ ที่ไม่ได้แข็งแกร่งนะ เป็นตัวที่ค่อนข้างเล็กนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนนะ ก็เป็นตัวที่ ไม่ได้แข็ง แล้วก็ ไม่ได้ สภาพร่างกายไม่ได้แข็งแกร่งมากเลยนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ล้มนะ ล้มยาก ตัวนี้ล้มยาก แต่ สภาพร่างกายไม่ดีครับ ก็คือตัวเล็กนั่นแหละ แต่ แต่ แต่สมดุลดีอยู่นะตัวนี้ จะล้มไม่ได้ง่ายๆนะ ถ้า ถ้า ถ้าไซส์พอๆกันก็ ล้มยากอยู่นะ แต่ถ้า ไซส์ใหญ่กว่าก็คือ ก็คือล้มได้ค่อนข้างง่ายเลยนะ ก็ซีซีราตัวนี้ก็เป็นตัวที่ตัวเล็กนะ ก็มีอย่างเดียวนะ ก็คือสภาพร่างกาย หรือเป็นคนตัวเล็กก็แหละ ที่ไม่ได้แข็งแกร่งนะ ก็มีจุดเสียจุดเดียวนะ ที่เหลือก็ดีหมดเลยนะครับ ความ ถ้าติดจริงๆก็คือตัวนี้จะเร็ว ยิงคม แล้วก็ หาช่องได้ดีมากๆเลยตัวนี้ ตัวนี้หาช่องดีแล้วก็พลิ้วด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ ดีมากๆเลยครับ ถ้าใครอยากได้ปีกขวา เร็วๆ ยิงดีๆ หาช่องได้ดีๆ แล้วก็พลิ้ว ผมแนะนำ Phil Foden ร่าง UCL นะครับ ตัวนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ ถึงจะเป็นตัวที่เก่าแล้วก็เหอะ ก็ ก็ยังเล่นได้อยู่ในแพทนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยนะ โหมด Head to Head โหมด Manager ก็ โหมด Manager ก็พอเล่นได้ แต่จะเด่นมากๆที่ Head to Head นะครับ ก็ราคาก็ไม่ได้แรงมากเลยนะครับ อยู่ที่เรทกลางๆ เม็ดแดงก็อยู่ที่ เจ็ดสิบ บวกๆ เม็ดส้มก็อยู่ที่ ร้อยต้นๆนะ ก็ไม่ได้แพงมาก แล้วก็ไม่ได้ถูก ก็เป็นตัวที่ดีเลยนะครับ ก็เป็นตัวที่ดีเลย ถ้าความน่าใช้ผมให้ เก้าเลยนะตัวนี้ แค่ติดอย่างเดียวก็คือสภาพร่างกายนะ ก็เป็นคนตัวเล็กด้วยแหละ ก็ไม่ได้แข็งแกร่งมากเลยนะ ก็ ความน่าเล่นก็ให้เก้าเลย ถือว่าเป็นตัวที่ ดีเลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kin G ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องทางผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ